กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแม่มณีอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่มณีสิมาเข้าช่อบายศรีด้วยดอกกุหลาบเนาะจ้า มาเฮ็ดกันเลย ความกว้างของใบตองก็ประมาณเกือบ 3 นิ้วเนาะจ้า จ้า ความยาวก็ประมาณ 8 นิ้วเนาะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮามาพันยอดกันเลยเนาะจ้า อันนี้คือยอดเนาะพี่น้องที่แม่มณีวัดให้เบิ่งเนาะจ้า จ้า ความกว้างของใบตองก็ประมาณ 3 นิ้ว ความยาว 9 นิ้วเนาะจ้า ที่สิมาห่มตัวยอดบายศรีเนาะจ้า ด้วยดอกกุหลาบเนาะจ้า เดี๋ยวเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง แม่มณีสิห่มประมาณห้าชั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็ค่อยสิเอาดอกกุหลาบใส่เนาะพี่น้อง นี่จ้า เอาห้าชั้น จ้า ผิดพลาดประการใด แม่มณีก็กราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง จ้า ขั้นตอนต่อไปก็สิได้มาพับดอกกุหลาบเนาะพี่น้อง ด้วยใบเตยเนาะจ้า นี่จ้า การพับดอกกุหลาบเนาะพี่น้อง แม่มณีก็เฮ็ดสไตล์ตามแบบแม่มณีเนาะพี่น้อง นี่จ้า พับเข้ามาก่อนเนาะพี่น้อง เอาด้านมันออกไปข้างนอกเนาะจ้า มันก็บ่ยากเท่าใดเนาะจ้า พับดอกกุหลาบ ถ้าเข้าใจพับเนาะพี่น้อง จ้า เสร็จแล้วก็แม็กด้านใต้ของดอกกุหลาบเนาะจ้า จ้า ทีนี้เฮาก็มาเข้าช่อกันเลยเนาะพี่น้อง ด้วยดอกกุหลาบเนาะ แม่มณีก็สิเอาประมาณเก้าดอกเนาะพี่น้อง หรือเก้าชั้นเนาะ นี่จ้า จ้า เสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า เข้าช่อบายศรีด้วยดอกกุหลาบเนาะ จ้า นี่ก็คือเก็บรายละเอียดนิดนึงเนาะพี่น้อง ปิดช่วงท้ายเนาะ จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มณีนำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง กับบ้านหลังน้อยๆ หลังนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง จะเอาหยังมาเสนอก็คอยชมเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอตัวก่อนเนาะจ้า กราบสวัสดีค่ะ